สวัสดีครับ พบกัน หลังจากที่ได้ ไปสวดมนต์ไหว้พระมานะ ลงมาจากเรือนธรรมแล้วเนี่ย ก็ได้ คุยต่อกันเรื่อง ที่เรา ได้พูดไปเรื่องของคำว่าศีลปกติ แล้วก็พูดถึงเรื่อง มีเมตตาหรือมีพรหมวิหารสี่เนี่ยนะ ก็คือจะขยาย เนื้อหาสาระกันว่าการที่ มีศีลแล้วก็มี ยกจิตขึ้นสู่มีเมตตาในพรหมวิหารสี่เนี่ยนะมันมีเหตุผล สาระอยู่ด้วย <coughs> สองภาวะนะ สองภาวะด้วยกันเนี่ยระหว่างการที่พัฒนาจิตใจ การรักษาศีลนะแล้วก็ การเพื่อเข้าสู่การละการปล่อยวางเนี่ยนะ เขาเรียกว่าพอเข้าสู่พรหมวิหารสี่หรือเมตตาตัวที่หนึ่งเนี่ยเข้ามาในจิตใจของผู้ฝึกผู้อบรมผู้ปฏิบัติเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่าบางทีก็เมตตาจนขาดเหตุผลขาดการไตร่ตรอง ใช่ไหมเนี่ย <coughs> เพราะว่าจิตมัน มีความอ่อนโยนเหมือนกันนะแล้ว ก็ทำให้เห็นว่า ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยเข้าถึงจิตเมตตาก็ทำให้เกิดการขาดการพิจารณา ว่าการเมตตาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ก่อประโยชน์หรือไม่ก่อประโยชน์ด้วยนะฮะเพราะว่าเราที่การที่เราจะ เกื้อกูลสงเคราะห์อะไรก็ตามมันต้องดูเหตุ และก็ผลที่ มีเมตตาออกไปนะเรียกว่าดูผิดชอบชั่วดีว่า ถ้าเมตตาและสงสารและก็สงเคราะห์เนี่ยอันนี้ก็ต้องไตร่ตรองว่า มันก่อประโยชน์ที่สุดแต่ตรงไหนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราแค่เมตตาช่วยเหลือสงเคราะห์เท่านั้น มันต้องให้รู้วิธีการว่าถ้าเมตตาและสู่การสงเคราะห์แล้วก็มีการแก้ไข กับสิ่งที่เป็น มนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีด้วยนะครับ <coughs> หรือสังคมก็ดีที่เราต้องเกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าว่าเมตตาเนี่ยยังมีเหตุผลเนี่ยก็ต้องดูว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามเนี่ยนะ ที่เราเห็นว่าเนี่ยเราเป็นผู้ฝึกอบรมตัวเองเนี่ย ผู้ละผู้วางเนี่ยนะ คำถามว่าจะมีว่าผู้ที่ฝึกอบรมตัวเองมีศีล มีเมตตาเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่ช่วยเหลือประการนี้คำถามน่าจะมีนะสำหรับผู้ที่ไปขอความช่วยเหลือจาก ท่านหนึ่งท่านใดก็ดีนะว่า เอ๊ะทำไมไม่ช่วยเหลือทำไม ไม่มีเมตตาอะไรประเภทนี้นะ แต่ถ้าผู้ฝึกเนี่ยผู้ฝึกอบรมตัวเองเนี่ยเขาก็ตรวจสอบตัวเองอยู่แล้วนะครับว่า ศีลการที่เขายึดครองมานะฮะ เขาก็มุ่งมั่นแค่ไหนตรวจสอบหรือเปล่า เมื่อเรามุ่งมั่นในศีลแล้วก็ตรวจสอบเรื่อง กายวาจาใจตัวเองเนี่ย เป็นกุศลอกุศลเขาย่อมรู้ตัวเองนะว่ามันเกิดยังไง <coughs> และสิ่งที่ได้กระทำไปแล้วเนี่ย การละวางเนี่ยหรือวางใจเนี่ย เข้าถึงการมีเมตตาเขาต้องแยกแยะต่อด้วยว่าเมตตาเนี่ย ผิดชอบชั่วดีนะฮะหรือ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นผลแบบไหน ถ้าเราเมตตาสงสารนะ สมมติว่า เดี๋ยวอาจจะง่ายๆจระเข้ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งอาจจะถูก ติดอะไรสักอย่างติดโคลนติดน้ำติดป่านี่นะ ขณะนั้นเนี่ยถ้าเรา ต้องไปให้การช่วยเหลือนะ จระเข้ตัวนั้นนะ ซึ่งมันมีอานุภาพนะของการ <coughs> โจมตีได้เหมือนกันเราก็ต้องดูว่า มีโทษมีภัยหรือไม่ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ดีเนี่ยมันก็ต้องดูว่า ให้พอดีพอควรพอเหมาะ กับการที่เป็นไปนะ หรือยิ่ง มนุษย์ก็เหมือนกันลูกหลานบริวาร หรือจะเป็น ทำหน้าที่ต่างๆก็ต้องดูว่า จนเมตตาจนอ่อนผู้ให้ก็อ่อนผู้รับก็ไม่ได้รู้คุณค่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมตตาแล้วสามารถจะแก้ไขพัฒนาให้กับมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ให้ข้อคิดก็ดีให้การสงเคราะห์พื้นฐาน ก็ดีเนี่ยก็ถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็มีการพิจารณาเนี่ยว่า กุศลอกุศลในการเมตตาไปเนี่ยเกิดกุศลหรือเกิดอกุศลด้วยว่า ใช่ไหมมีการไตร่ตรองดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ฝึกอบรมตัวเองต้องตรวจสอบเป็นเหมือนกันนะตรวจสอบตัวเองว่าเจตนาหรือการกระทำของ ผู้ที่มีศีลมั่นคงและก็ถ่ายถอนศีล ได้เข้าถึงพรหมวิหารสี่ ย่อมศึกษาเรื่อง <coughs> คุณธรรมประจำตัวเองว่า มันเกิดคั่งค้างนะอะไรหรือเปล่า หรือ รังเกียจหรือเกิดโทสะหรือเกิดริษยาหรือไม่เพราะนั้นเนี่ยเรานี่ต้องตรวจสอบตัวเองให้เป็นว่าการที่เรา งดเว้นละเว้นหรือไม่คล้อยตามกระแสคำเรียกร้องต่างๆเนี่ย ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะมันเป็นเรื่องอะไรเรื่องใจเรานั้นรังเกียจใจเราบีบคั้นใจเราไม่พอใจหรือเปล่า ที่ว่าตรวจสอบอ่ะเนี่ยตรวจสอบสภาวะตัวเองด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอเราทำไปเข้าก็จะเกิดการเข้าข้างตัวเองว่า เรานั้น ไม่เกี่ยวข้อง ไม่สมควรด้วยเหตุอะไรเราเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็ตรวจสอบกันนะ มันต้องมุมมองเรื่องของการระลึกหน้าที่ต่างๆในการดูในการกระทำนั้นเนี่ยมนุษย์เราก็ดีสัตว์ก็ดีย่อมมีกรรมเป็นของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราทำการแก้ไขนั้นไม่สามารถจะแก้ได้หรือแก้ได้แล้วก็ให้ความเหมาะสมไป นะไม่ใช่ว่าต้องไปเข้าไปลึกแก้ไขโดยที่รู้ว่า สิ่งนั้นเป็นกรรมวิบากเฉพาะตนมันก็มันแก้ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมครับ นั้นก็ต้องใช้เหตุผลว่า ปรับวิธีการดำเนินสู่การกระทำกรรมที่ดียังไงแล้วก็พัฒนากรรมที่ดีต่อไปยังไงเนี่ยพอสร้างบุญกุศลเหล่านี้แล้วเนี่ย จากการที่เราปรับใหม่เปลี่ยนใหม่นะพฤติกรรมต่างๆที่มันเกิด ระลึกเข้าถึงศีลก็ดีพรหมวิหารสี่ก็ดีนะฮะ สู่การเมตตาเกื้อกูลกันและกันเนี่ยแหละก็ต้องมีสาระของการพิจารณาว่ากรรมอะไร แต่การสงเคราะห์แก้ไขไปแล้วแก้ได้หรือไม่ด้วยนะครับ ถ้ามันแก้ไขกันได้ก็ประชุมกันนะฮะประชุมหารือกันก็ได้ในวิธีการโลกนะฮะ ส่วนถ้ามันมีกำลังจะสละหรือเกื้อกูลออกไปเพื่อคิดว่าเรานั้นปล่อยวางเนี่ย ไอ้สาเหตุพวกนี้มันต้องตรวจสอบด้วยเหตุผลด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าการปล่อยทิ้งละทิ้งเนี่ยเป็นเรื่องของคำปล่อยวางมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็นมุมหนึ่งหรือเหตุผลหนึ่งที่จะมาอ้างอิงกันนะครับเพราะนั้นมันต้องดูด้วยนะ ความคล่องตัวเนี่ยสำคัญนะคล่องตัวตรวจสอบตัวเอง แล้วก็สู่การเรียนรู้ว่า จิตนั้นปะปนแค่ไหนเศร้าหมองตามเหตุการณ์ที่ทำหรือเปล่าหรือว่าทำไปแล้วเกิดความพึงพอใจหรือเปล่าเกิดริษยาหรือไม่ เหล่านี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบนะตรวจสอบวิธีการ ได้พูดได้คิดได้ทำได้เปล่งวาจาไปแล้วเนี่ย ตัวเองเป็นทุกข์ตัวเองพอใจตัวเองนั้น ด้วยเหตุผลอะไรนะในการใช้ วาจาก็ดีใช้การกระทำทางกายก็ดี หรือการเสียสละต่างๆก็ดีก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นผู้ฝึกอบรมเนี่ยด้วยการปฏิบัติด้วยการพัฒนาใจเนี่ยเพื่อเรียกว่า ทำอย่างไรจะให้รู้จักใจเราให้ได้นั่นเองนะฮะว่าใจนั้น มันมีอย่างไงมันเกิดขึ้นแบบไหนและทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องมีศีลทำไมต้องมี พรหมวิหารสี่ทำไมต้องมี <coughs> เมตตาแล้วมีอุเบกขาเจือปนเนี่ยเหล่านี้แหละที่เราต้องตรวจสอบกันอยู่ ในเนื้อหาสาระของการเป็นมนุษย์นะที่เราต้องศึกษาพระธรรมด้วยแล้วก็ แก้ไขตัวเองด้วยนะกิจที่ต้องทำประจำเนี่ยที่ผมพูดอยู่ประจำนะต้องมีการ ตรวจสอบตัวเองโดยการสมาทานศีลโดยการระลึกในพรหมวิหารสี่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆของเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ อย่างวันนี้ผมขับรถอยู่เนี่ยขับรถจะต้องเคลื่อนไหวเดินทางเนี่ยนะ มันก็ผุดขึ้นมาเรื่องหนึ่งเรื่องศีลใช่ไหม ว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องศีลเรื่องเวลานะ แต่ทำไมแทนที่ว่าโปรแกรมมันต้องมีประมาณ6 โมงเนี่ยต้องไปทำกิจกรรมร่วมในหน้าที่กันเนี่ยถือเวลานั้นเราก็ ทำให้ไม่ได้ใช่ไหม ทำตามนั้นไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเรามีติดภารกิจที่มันฉับพลันทันด่วนมัน มาข้องแวะนะมาเกี่ยวพันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะมองปรับกันภาษาความคิดเขาก็ปรับโทษเลยว่าไม่มีสัจจะใช่ไหม แทนที่จะมาให้ทันไหวมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขาดสัจจะความจริงแล้วเนี่ย ผู้ฝึกอบรมตัวเองนะเขารู้เจตนาตัวเองนะว่าเขาเจตนาอะไรอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อ เหตุการณ์เหล่านี้เขาก็ไม่กล้าที่จะรับปากรับคำง่ายๆอยู่แล้วแต่เขาก็ กึ่งรับกึ่งปฏิเสธเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่เต็มกำลังใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปรับ คุณปรับโทษก็ดีเรื่องของ ผิดพลาดแห่งการเวลาในการที่เคลื่อนไหวเจอก็ดีเนี่ย เราก็จะพิจารณาว่าสมควรหรือยัง เหตุผลมันต้องมีถ้าถามไถ่กันก็จะมีการพูดจากันลงตัวได้นะ แต่ถ้าเราไม่มีการถามไถ่กันคิดเองเออเองปรับโทษเอง ชื่นชมเองอะไรพวกนี้ มันก็ <laughs> ค้างค้างเนี่ยและเป็นกุศลกรรมอกุศลกรรมก็ได้ด้วยเพราะว่า คิดคนเดียวไง คาดการคนเดียวเพราะฉะนั้นมันต้อง <coughs> มีการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นแต่เราก็ได้ ยกตัวอย่างให้ดูว่า ชีวิตคนที่ทำภารกิจหน้าที่ทางโลกนี้ประกอบกับการเจริญใจเจริญจิตใจตัวเองไปด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีการตรวจสอบตัวเองอยู่ในทุกวาระทุกขณะนะ เพราะฉะนั้น <coughs> เนี่ยเรา ในเมื่อเราทำความเข้าใจและไม่เข้าใจนะเรื่องศีลที่ผมบอกไว้เมื่อตอนเย็นนะว่าศีลเนี่ยมันมีเนื้อหาของความเป็นปกติจะต้อง บุคคลที่ อธิบายคำว่าศีลปกตินั้นจะต้องเข้าถึงการละวางได้จนถ่ายถอนการยึดมั่นได้ด้วย จึงไม่ยึดมั่นในข้อหาข้อกำหนดของศีลใช่ไหมฮะ เป็นเรื่องของจิตใจที่ไม่ทำร้ายตัวและคนอื่นโดยความเมตตาเกิดขึ้นในจิตใจของเขาเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยเราก็ทบทวนกันนะว่า ในเมื่อเรา รักษาศีลนะฮะเข้าสู่ความเป็นปกติศีลคือพรหมวิหารสี่เนี่ยเกิดขึ้นใช่ไหม จึงและที่สุดก็คืออะไร พิจารณาต่อด้วยเมื่อเกิดพรหมวิหารสี่ก็ต้องดูด้วยว่ามันเกิดแล้วผิดชอบ ชั่วดีต่างๆและสิ่งที่เกี่ยวข้องนั้นมีเหตุผลในการที่ ใช้คำว่าเมตตาหรือไม่อันนี้ประกอบกันนะฮะประกอบควบคู่กันไป นะเพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะก็พอสมควรมันดึกแล้วก็ อะไรที่มันฟังไปก็รู้สึกว่ามัน พอใจก็สาธุการถ้ามันไม่พอใจก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ